มันบ่แม่นช่องของพ่อเอกแม่น้อยหรอกครับน้อยบ่แม่นคนสิเว้าแบบนั้นครับ
ใช้คำเว้าลามกแล้วก็บ่สุภาพจ้ะ
เว้าบ่สุภาพเว้าลามกล่ะตอนนี้กำลัง กำลังติดตามอยู่ครับว่าเป็นผู้ใด เนี่ยครับหน้าตา
เกิดอีหยังขึ้นกับกับช่อง พ่อเอกแม่น้อยนะครับ ก็คือมันมี เพจนะครับง่ายๆอวตารสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อไปเว้าในสิ่งที่บ่ดีนะครับ พ่อเอกบอกนะครับว่า คนติดตามช่องนั้นอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดคน ซึ่งชื่อหยังกับ คือกันเลยล่ะครับใกล้เคียงกันแบบ เป็นอย่างมาก แล้วก็ไปเว้าในสิ่งที่บ่ดีเนาะครับเนาะเว้าในสิ่งที่เสียหายหายลักษณะการเว้านะครับก็สิเป็นการเว้าที่ลามก แล้วก็บ่สุภาพนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังติดตามอยู่ บ่ทันฮู้ว่าเป็นผู้ใดนะครับแล้วก็พ่อเอกได้ส่งแชทนี้ให้บอโจ เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แล้วก็เพจนี้นะครับบ่ได้เอารูปมาลงเลยครับ มีแต่ชื่อที่ลักษณะ ใกล้เคียงกันครับ โดยมี เอฟ ซี นะครับหลายๆคนที่แชทเข้าไปถาม พ่อเอกนะครับ ในลักษณะที่ว่ามันมีเพจแบบนี้มา บอกในทางที่บ่ดีนะครับ ในทางที่เสียหาย จริงๆแล้วนะครับบ่ฮู้ว่าจุดประสงค์ของที่เฮ็ดนี่ เพื่อหยังครับ เพื่อให้ ช่องของพ่อเอกหรือว่า ดิสเครดิตบ่ครับ ให้เกิดความเสียหายให้คนบ่ติดตามบ่ เอฟ ซี ก็จังที่เห็นล่ะครับ ว่าพ่อเอกเป็นคนบ่ค่อยเว้าค่อยจาเงียบๆด้วยซ้ำนะครับเนาะบ่เป็นคนนิสัยแบบนี้ ที่สิเอามาบอกในสิ่งที่เสียหายๆเนาะครับ โดยเพจนี้นะครับก็สิเข้าไปในไลฟ์สด เข้าไปหาด่าไหมครับ คนเฮานะครับ มันย่อมเกิดความอิจฉาเป็นธรรมดาสำหรับคนที่โด่งดังนะครับเนาะ แต่ว่า เฮาก็ต้องยอมรับนะครับในสิ่งที่ มันเป็นไป เพิ่นได้ดีก็ยินดีนำเพิ่นโลดครับ เรื่องอย่างนี้นะครับผู้ใดคิดบ่ดี มันมักสิแพ้ภัยตัวเจ้าของไปเองหรอกครับ ทุกอย่างนะครับเส้นทางซูเปอร์สตาร์ของอีหลานี่ มันยังอีกยาวไกลเนาะครับเนาะอย่างที่เห็นล่ะแฟนคลับซุมื้อนี่ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจ เรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าเดาบ่ยากดอก คนที่สิจ้องทำลายนี่คือคือคนที่เสียผลประโยชน์ อันนี้อยู่บ่ไกลประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นคาดเดาไว้เลยนะครับว่า และคนอิจฉาอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ว่าสิเป็นคนนอกหรือคนใน มองง่ายๆครับคนที่เขาบ่มีส่วนใดส่วนเสียเขาสิอยู่ซื่อๆส่วนตัวที่จ้องทำลายชื่อเสียงมันก็ต้องอยู่บ่ไกลอย่างแน่นอน มันจะแอบ แล้วก็รอคอยจังหวะ ถ้าเห็นคนอื่นเด่นกว่าบ่ได้ครับพวกนี้ แต่ว่าบ่ต้องไปสนอิหยังมากมายครับ เอฟ ซี นี่เพิ่นฮู้ดีอยู่แล้วว่าพ่อเอกแม่หน่อยนะครับอยู่ช่องอิหยังคนที่ตามหลายปานใดคนที่ตามแสนกว่านะครับ ส่วนมากเพจปลอมหรือว่าพวกเพจอวตารที่สร้างขึ้นมาเพื่อเว้าในสิ่งที่บ่ดีเนี่ยเนาะครับเนาะเว้าง่ายๆเนาะครับพวกนี้บ่มีเวียกอึดเวียกนะครับ หาเฮ็ดแต่เรื่องสิ่งบ่ดีคิดได้แต่แนวจั่งซี้ก็หาป่วนนั่นป่วนนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของพวกที่มีจิตที่เป็นอกุศลเนาะครับเนาะถ้าหากอยู่ซื่อๆถ้าเฮ็ดถ้าเว้าในความดีของคนอื่นนี่มันอยู่บ่ได้ตัวครับ มันความอิจฉามันเป็นบ่อนทำลายโลก แล้วก็แม้ตัวผู้อิจฉาเองคือกันนะครับเนาะมันสิอยู่ได้บ่มื้อๆหนึ่งอะคิดหยังแน่ล่ะครับ เรื่องนี้นะครับ เขาสิพยายามทำลายชื่อเสียงนะครับ ของพ่อเอกบอกเลยนะครับ เขาจงใจเลยนะครับว่าสิเฮ็ดช่องนี้ล่ะเออให้มันเสียชื่อบ่ให้มีคนติดตามเนาะครับ ยุคปัจจุบันนี้ครับโลกโซเชียลมันเปลี่ยนแปลงไปมากเนาะครับเนาะมันสร้างตัวปลอมขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมาซื่อๆนี่แหละครับบ่มีรูปเจ้าของดอกอยากให้มันคือใกล้เคียงกันเนาะครับเนาะเพื่อสิเอามาทำลายคนอื่นให้มันเสียชื่อเสียง หรือว่าบางคนเห็นบ่คันครับเฮ็ดขึ้นมาเพื่อไปยืมเงินคนอื่นเห็นไหมตัวล่อว่าเป็นตัวอ่าเจ้าของเห็นไหมครับให้หมู่เขาเสียว่าเออข้อยยืมเงินแหน่ข้อยเดือดร้อนจังซั่นจังซี่ไหมครับมันเป็นจังซี่เด้อครับซุมื้อมันหาตั๋วกันต้มกันบ่ซั่นมันสิมีบ่ครับ call center ตั๋วคนอื่นเพื่อให้เจ้าของนะครับได้รับผลประโยชน์เห็นบ่ครับตั๋วเอาเงินเขานั่นน่ะเฮ็ดให้คนย้านคนหยังนี่แฮงข่าวแตกโคบๆอยู่ครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี เฮาก็ระวังเด้อบ่แม่นว่าเขาว่ามาจังได๋ไปเสียเขาอย่าไปเสียเด้อครับเด้อซุมื้อนี้กลหลอกลวงมันแฮงหลายเดี๋ยวก็อ้างผู้นั้นผู้นี้มาเด้ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกดลิงก์กดหยังง่ายๆเด้อครับแต่เขาบอกเฮ็ดหยังเฮ็ดตามเนี่ยอย่าเพิ่งไปเฮ็ดง่ายๆครับให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนกรอกเลขบัตรวันเดือนปีเกิดอีหยังนั่นแฮงสำคัญครับสิไปเฮ็ดแบบนั้นเลยบ่ได้เด้อครับเพราะมันเห็นว่าคนเฮานี่อยู่ในโลกโซเชียลหลายมันก็เลยหลอกกันต้มกันบ่แม่นว่าเอารูปผู้อื่นไปเฮ็ดในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ระมัดระวังหน่อยเด้อครับ เอฟ ซี บอกด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่มันบ่ฮู้หรอกครับว่าคนที่ใช้โซเชียลซุมื้อนี้ก็ใช้สติปัญญาของตัวเจ้าของนะครับอาจสิมองอิหยังออกบ่ออกแต่ว่าพวกนี้นะครับ มันโน้มน้าวจิตใจคนให้เชื่อน่าเชื่อเลยเด้ครับ เห็นบ่ครับที่ข่าวออกมาล่าสุดขนาดนักข่าวยังตกเป็นเหยื่อของมัน มันเว้าซะจนเชื่อนะครับ ให้เฮ็ดตามทุกอย่างที่อ่ามันบอกคล้ายๆหลักจิตวิทยาของมันเลยครับ มันสิใส่ผู้นี้เว้าผู้นี้เว้าหลายๆคนปลอมตัวเป็นสุแนวล่ะครับ เป็นตำรวจเป็นทีดิน เป็นศุลกากร เป็นสุอย่างสุแนวนะครับเนาะพี่น้องเรื่องพวกนี้นะครับเฮาฮู้ไว้ดีกว่านะครับ ป้องกันไว้เด้ออย่าสไปหลงกลเขา เพจปลอมมันนี่คือกันครับเฮาบ่เป็นว่าเชื่อมันง่ายๆเด้อครับ เด้อเฮาฟังหลายๆช่องทางเนาะครับเนาะเฮาลองเบิ่งโลดครับว่าช่องจริงๆนั่นคนติดตามส่วนมากมันสิหลายดอกครับเนาะมันบ่แม่นว่าเข้าไปเฮ็ดมือสองมือแล้วคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนมันบ่แม่นหรอกครับ มันต้องใช้เวลานะครับเนาะนี่แหละครับ สิ่งที่หลอกลวงทุกมื้อนี่โลกโซเชียลมันหลายเนาะครับเนาะไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้แล้ว มันยุให้คนตีกันด่ากันก็มีเลยครับฆ่ากันก็ย้อนจังซี่ล่ะครับพออย่างละคนก็ไปว่าจังซั่นจังซี่ เอาจังซี่เนาะครับเนาะพ่อเอกไปเว้าเสียหายมันแม่นอยู่บ่ครับพ่อน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ มันบ่แม่นว่าสิไปเว้าให้มันเสียหาย เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เฮาเข้าใจอยู่แล้วเนาะครับว่ามันบ่แม่นเรื่องจริง อันนี้เฮาพิจารณาได้อยู่แล้วล่ะครับว่าสิ่งหยังที่แม่นหรือบ่แม่นเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี ซอยๆกันนะครับเบิ่งแล้วก็แนะนำบอกกันโลดครับว่าอันนี้แม่นบ่แม่นมันฮู้ซุคนล่ะครับ คนติดตามหลายบ่หลาย มันตั๋วบ่ได้ดอกครับ เรื่องนี้เนาะเพราะว่าคนติดตามมันบ่แม่นว่า มันต้องกดติดตามเข้าไปจริง ๆ ครับ มันถึงสิมี แต่ว่าอันนี้สามสิบเอ็ดคน มันบ่แม่นแล้วครับ มันคือการเอามาตั๋วมาต้มแล้วเพื่อสิมาหาด่าแล้วก็เพื่อสิสร้าง หรือว่าดิสเครดิตนะครับเนาะของพ่อเอกกับแม่น้อย ว่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเป็นหยังจะไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้ หรือว่าเว้าลามกในสิ่งที่เสียหายเนาะครับเนาะเอาแฟนคลับเฮากะเข้าใจกันเนาะครับเนาะครับผม สวัสดีครับ